จากภาพ ที่แปด เหรออ่ะก็คือภาพนี้นะฮะมีรถอยู่หนึ่งคัน นะครับมีรถคันหนึ่ง เราก็มีแรงสองแรงคือสิบกับห้าผลักกันคนละข้าง มองดูด้วยสายตาก็รู้ว่า เอฟ สอง ชนะ รถน่าจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะครับเพราะว่าสิบนิวตันชนะนะครับ โอเค วิธีคำนวณก็คือหาแรงลัพธ์เนาะซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับเราให้ทิศข้าง ซ้ายไปขวาเป็นบวกคือเวลาที่เราคำนวณเรื่องพวกนี้เราจะกำหนด ทิศการเคลื่อนที่ให้เป็นบวกไว้ก่อน คือทิศนี้เป็นบวกนะอะไรที่ตรงข้ามมันเนี้ยให้เป็นลบให้หมด เพราะนั้นมันจะกลายเป็นลบห้าบวกสิบ แรงก็คือได้ห้านิวตันข้างขวานะครับตามแกน x บวกนะฮะ เสร็จแล้วไงต่ออ่ะแค่นี้เหรอ <laughs> โอเคแค่นี้ก็ได้ อันนี้ เลยไปอันนี้เป็นต้องเห็นสูตรแปลกๆนี้ไหมเห็นสูตรแปลกๆนี้ไหม อ่าอันนี้คือสูตรตรีโกณมิตินะครับเนี่ยนะฮะไซน์เซตาคอสเซตาแต่นี้เป็นตรีโกณมิติแบบแบบม.ปลายด้วยเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากฎของคอส ซึ่งเดี๋ยวได้เรียนนะครับแต่อีกนานอีก สองสาม ปีนะดูไปเฉยๆนะฮะ ทำได้หมดนะทั้งหมดเนี้ยทำได้หมดเลยถ้าเราเรียนมานะครับ สนุกเพื่อที่ อ่ามวล โอเคพี่คิดว่า ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่ไป หาโจทย์มาให้เราทำอ่าโอเค